เออไปไม่น่าเชื่อเลยว่าแมนอูมันจะทำอะไรบ้าๆอย่างนี้ระวังตัวเองด้วยนะโอเคครับอ่ะอันนั้นเลยเอ้าผิดโถเฟลนะครับโอเคนะก็กลับมาอีกครั้งนะฮะกับสายเฟิร์สโค้ดวอรเออร์นะฮะเนื่องจากว่าค่อนข้างทายไป โคตรจะมาลงมานานเนื่องจากว่าก็มีปัญหาอย่างแรกเลยคือผมติดสอบไม่ค่อยว่างนะครับแล้วก็แล้วก็มันมีปัญหาทางด้านเทคนิคด้วยเนื่องจากว่าคลิปที่ผมอัดเมืก่อนเนี่ยผมคือผมอัดไว้อะผมะขาดเครือไว้แล้วมันก็บึ้งหายไปเลยนะเจอราคาอะไรก็ไม่รู้โอเคครับเตรียมเป็นเกย์ครับไอ้เหี้ยมันไม่รู้ว่ะ ผมก็ไม่เข้าใจเคลียร์อรืตามผมมาไอ้หนูเดี๋ยวให้เป็นพี่เลี้ยงที่ดีจริงๆซึ่งเอาจริงๆรอบนี้ก็คือเป็นการเล่นรอบที่สองของผมอาจจะมีรู้นู่นรู้นี่หน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรแล้วกันแต่ผมก็ลืมๆไปแล้วผมไม่ได้เล่นเป็นเดือนสองเดือนเนี่ยไปไปไปะสองเดือนก็ทำให้คนๆลืมๆเล้นเื่งไปได้เอ๊ะ ให้ลืมในเรื่องลืมว่ามันยืนตรงไหนบ้างคิดว่ามึงจะหลบกูได้กันเลิกหมอบลงเร็วอ่าแมนด็อกมึงหมอบมาแล้วตามกูมาคือเดี๋ยวเราต้องไปไปกับแมนด็อกแอนเดอร์สันมั่งชัวร์มึงจะหลบกูได้แล้เหรอ Doe brought you back from the dead. Fuck yeah. you. Your man, oh. Man, oh. In this world, you look out for number one, or you're dead. How is he patching into our feet? That's your new spotter call? You look like <laughs> a man. I'm sucking that gut nice and tight. Too <laughs> mad dog, man dog, with... dog, just... dog <laughs> up. want to blow a whole lot of wooden or couldn't. It doesn't look like your aim. You know what? My dog, dog with... up like <laughs> and the dog. I have a dick. Come on, look at my dog. I have Big words for a five year old. You're still just an attack dog on Uncle Sam's leash. But your bark's bigger than your. แล้วเหมือนแอนเดอร์สันนะครับทำพลาดไปรอบหนึ่งก็คือไม่ยอมยิงเป้าหมายนั่นเองจนปล่อยให้เป้าหมายหายไปทีนี้แมนดอกก็เลยย้ายย้ายสังกัดคนเดียวซึ่งแอนเดอร์สันก็มาร่วมมือกับกับแดร์อาร์ตนะครับตอนนี้ก็เลยทบกันเล่นอยู่ไม่มีอะไรมาก ป่าสมุกอะครับบึ้มแล้วเราก็จะวิ่งเลีเพนดเอ๋เพ่นดิมึงแค่แค่ตัวโลบตัวหนึ่งเห็นระตั้งอยู่เดากระสุนจะเจาะหัวมึง man call assassins to accuse assassins anyway my friend we've got multiples around that strip of land probably snipers <laughs> in <don't> the <know>. huts <laughs> 12 o'clock it's too many to take them head on we need a diversion blowing that jerry can should get a fire going pretty quick it'll give us away but at least Maddox will be blind บินถังนะบิงถังบินถังอยู่ไหนวะไหนวะถัาางถังอยู่ไหนไว้สัก์กูจะไปรู้ไหมเนี่ยอยู่ไหนอะ อาเพี้ยเลยไม่ได้ยิงกูหลอกให้ตัดอันนี้ผมก,ก็เล่นโหมดเดนะิมแลเป็นโหมดเอ็กเพรเหมือนเดิมซึ่งเอ็กเพรเนี่ยก็สร้างความความเพียดีก็คือคุณจะไม่รู้เลยว่ามันอยู่ไหนกันบ้างมันก็เป็นความเพียอย่างหนึ่งนะครับที่สร้างความสนุกดี มันจะเป็นอย่างนี้ไงช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอา,าจริงในเกมเราเนี่คือไดอาร์ทแทบจะไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเราเราเลยนะครับถ้ากพูดตามความจริงก็คือไดอาร์ทแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย <laughs> ก็ไม่เห็นเลยสไนเปอร์อยู่ไหนว่า mm hmm. อย่างงี้ไว้ก็ปิดปิดตก็อ่ะนั่นนั่นนั่นได้ละ looking good keep it nice and quiet อ้ามันยิงมาแล้วอ่ะโทอะไรวะมึงมาโน่ดิหว่าว่ามีสไนเปอร์อยู่ไอ้นี่ทาวเวอร์ไอ้สัตว์ไอ้ขี้มาโน โอ้ยกูตกใจหายนั่นแหละยาสักหนึ่งขวดกำลังดี่นีสุดได้ยิได้ยินได้ยนไ้ยนยินได้ยินได้ยินได้ยิงได้ปะวะอะไรนี่ผมยิงได้ปะวะไปก่อ รวมไปลครับไหนไงสัตว์อ๋องนีงนีบัลคันีที12ไ okay, <move. S 1> ล่กันในสกคนละดอกบ อย่าวิ่งเยอะเียกูหอบพอผมพอเราหอบเราจะเต้าสั่นนะครับเ <laughs> ต้าสั่นก็จะยิงไม่โดนเนะื้ิปไห์เข้าไปอีกกูไปทางนี้ได้เอาอให้บบกูไ,ไ,ไปขวากไปซ้ายอ่ะมมนเรอจะได้หาเราไม่เจอนะครับหาเรายากขึ้นเออไม่ใช่หาไม่เจอบอกว่าหาเรายากขึ้นอย่คร่ะ ลากอนอ้ามันยิงให้ด้วยมันเป็นคนดีขนาะขอบคุณมึงมา,อามกอ้าเนี่ยผมกดผิดเอาเป็นว่ามันอะไรยิงนะครับแล้วมันก็ไอ้ไอ้ไม่ใช่ไอ้เันไดอยิงให้ก่อนนะครับทำให้ให ไอ้เอกสารยิงให้ก่อนนะครทำให้ไอ้แมดด็อกก็หลบไปนะนนแล้วก็ไม่มีอะไรต่อครับเราต้องไปตามหาแมดด็อกต่อโอไม่น่ากดผิดเลยเสียาดายเลย <laughs> <laughs> ไม่แน่เดี๋ยวอาจะมีได้โหลดคัลซีนใหม่ครับเ,เล่เนเตลเล่นเตลเป็นเรื่องปกติสไนเปอร์กกนบอลเลีร์ แล้วก็ตอนนั้นไนท์เตอร์ก็เป็นลีเดอร์สาวนะฮะถ้าเกิดเราเราจะได้เจอกันเราก็จะได้เจอกันนะครับไหนวะโอ้ยโอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วครับนะผมเห็นน้ำอยู่ไม่ใช่ตรงนี้วะ อ๋อไหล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 ไปไหนมักกูมันมีตัวสไนหรือเปล่าผมเริ่มสงสัยเบี้ยวอะเอ้ามายิงไม่โดนวะ Fuck that เอ้าเนี่ยมันไม่โดนอ่ะ Fuck that ว่าเดียคือผมยิงยังไงมันก็ไม่ตายหรอวะหรือเปล่าผมดูท่าแล้วเหมือนได้จะใช่นะเฮ้ยโดนวะ่ะโดนโดนโดนวะ่ะเลิกกระสูตรออกมานะแต่ว่ามันไม่ตายรอวะ่ะเนี่ยโดนนะเฮ้ยโดนในกระสูนแม่งเกาะกําแพงวะ่ะ อย่ผมว่ามันให้ทำอย่างอื่นแล้วแหละชูดเดอะแบลโระครับยิงถังยิงถังถังไหนว้วผมรอใช้กระสุนได้ไม่หมดเลยไม่ใช่ถังนี้นะครับสักคู่สักคู่ขอหาหาวิธีก่อน มันอยู่ข้างบนนั้นอ่ะเอ่อเฮ้ยนั่นไงแม็กซ์หยุดยิงมันก็จะเป็นลูกดูดกระบอกไอ้สตาร์เอ้ยถ้าเกิดไปเล่นโหมดอื่นนะมันจะมีสีเหลืองรอบๆผังนะครับทำให้คุณมองผังได้ง่ายขึ้นอันนี้ผมสายซาดิสหาไม่เจอหาทางไม่เจอครับทำยังไงก็หาไม่เจอบายบาย เอ้ยแล้วก็สำหรับคาโต้คาเชอร์นะครับเดี๋ยวเราจะทำการอัดใหม่ให้ไม่ต้องห่วงเราคนดีเดยตัางมันอยู่นะครับถึงแม้เราจะรวมตัวกันอัดได้ยากมากเนื่องจากว่าแต่ละคนก็เรียนมหาลัยกันหมดนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่บงหมู่บ้านกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะคุยให้นะครับเทนน่ะ ไหนวะอันนี้เที่ยงอันนี้เที่ยงสิบสิบสิบไหนวะนี่อ่ะเอ้ยน้องยิงสไนซก่อนเดยเอ้ยไม่ใช่ชนไหนนี่วะผมองไม่ใช่หรอโอเคอันนี้เที่ยงอันนี้หนึ่งน้ามองมันว่าแลคุณโดนคุย ยังไงต่อเืมข้าหัวใจตอนนี้ยาผมไม่มีอะไรด้วยนะครับก็ก็ดูดูกันไปก็ดูดูกันไปเออเป็นๆเออทำตัวสบายๆมีหมุดไม่เงาทะเลของเราท้องฟ้าสีคราบน่ารักลหรเฮ้ยมีถังเนี่ยว่ะครับผมเสียดายไม่ได้ยิงถัง

เราต้องยิงมอท่าก่อนโอเคเอามอท่าแล้วนะครึ่งกันล่วงไปหนึ่งครับล่วงไปสอ,องแลง้วก็มอท่า,ข,า,ข,าข้างบนข้างบนข้างบนตรงไหนวะเนี่ยปัญหามันอยู่อย่างเงี้ยทำหนึ่งนะเอากระสุนเจาะกระโหลกไปเลยสัตว์อุ้ยกล้องแตกเจ็บนั่นอะ

ครับนะเทวิลมึงเทวิลกูเท่ากันเนี่ยนโหเอาเอาออกจากสะโคบไม่ได้ด้วยครับอันนี้เป็นพันแล้วไม่ใช่แล้วเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยตรงนี้เจ็ดร้อยตรงนี้ไอ้สัตว์กูเจอแล้วโอ้ยนี่กูทันไอ้สัตว์ไม่ได้แดกกูหรอกไม่โดน Ô ê đồ đi. Qua was a shitty show. I had enough. Time for the fat lady to sing, Anderson. ra chứ, đâu. đọc dọn, cái đọc dọn, mày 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 đọc กว่าสาตาไปแลกว่าสตาไปเห็นอะไี่เพียร์เยอะต้าโดนยิงนะแล้วกูเนี่ยครับแม่งเป็นปัญหาไหาไม่เจอเนี่ยล่วงอื้อมพูดเยอะอะนะมันพูดเยอะแต่มันพูดจริงนะ โดนไปโดนไปนัดนหนึ่งแล้วเรายังหาตัวมันไม่เจอตอนนี้ปะวะฮึโหแม่ยิงไววะ่ะอุ้ยเฮียยิงไม่ทันคนเร็วอับโคนเร็วแม่งเร็วจริง

อันเปิลมาทำไม่ได้แล้วตอนนี้เรียบร้อยครับทุกอย่างเคลียร์เจ๋งมากกับตันอย่างที่คิดไว้อะไรวะกระสุนที่ยิงหัวแมนด็อกนะครับปอกกระสุนที่ยิงหัวแมนด็อกนั่นเองอยากทำอะไรกันไหมไลฟ์เฟิลนนี่แหละเพื่อนกูปืนไรเฟิ์นะครับคูยนงได้ แล้วเราก็เก็บกู้หัวลบก,กลับมาได้เหมือนเดิมนะครับหลังจากที่แมตด็อกทางหลังแล้วหัวลบไปแล้วก็เรียบร้อยนะครับสําหรับไนเปอร์โกบอลเลอร์สองนะครับก็ขอโทษที่ค่อนข้างหายไปเรียกว่านาน,านานบรลลมนานเทียวโคตรจะนานนานเองเนื่องจากว่าก็ทําก็ทาคลิปหายด้วยดับน่งก็คือทาคลิปหายด้วยแล้วก็ไม่มีเวลาด้วยนะครับแล้วก็สำหรับไนเปอร์โกบอลเลอร์สาวนะที่จะมาในน่าจะเป็นปีหน้า หือว่าอีกสองปีข้างหน้านะครับก็ถ้าเรามีโอกาสได้คุยกันเราก็าจะได้ก็จะมาคุยกันนะครับจะเล่นให้ดูเหมือนเดิมแล้วก็ตอนนี้เกมที่คุณอยากให้เราเล่นเกมอะไรนะฮะ mm hmm. ก็พยายามเขียนลงมาในในคลิปก็ได้หรือว่าจะไปเขียนในเพจของไอ้นี่ก็ได้นะบันดี้รีวิวนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ค่อนข้างเงียบเงามากเลยไม่ค่อยมีใครมาคุยกันเท่าไหร่ก็อขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามบันดี้รีวิวนะฮะจนจบก็ อยางกดสับปะรดติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณจริงๆนะฮะโอเคแล้วไว้ค่อยเจอกันใหม่นะครับตอนนี้เราต้องไปเคลียร์ปัญหาเรื่องเดสเดสเปแล้วแหละเ <c oughs> นื่องจอากเดสเฟสอัดไปสองสามคลิปผมยังไม่อัพโหลดเลยแล้วก็เดสเฟสเนี่ยจะรีรีไม่ได้ต้องกดนิวเกมเท่านั้นก็เดี๋ยวผมไปนั่งเล่นใหม่ให้โอเคนะครับครับไว้เจอกันคลิปหน้าไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นแคทเธอร์ ature, เกมพวกหลอกกงหลอเออะไรพวกนี้ ยว okay, เราได้คุยกันแน่โอเคครับบายครับผม